สวัสดีครับข่าวสั้นจังหวะวันนี้ วันนี้ผมมีเรื่องที่ช็อกมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือวง Sweat sixteen ประกาศยุติบทบาทวงครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ทางวงได้ยุติทุกอย่าง มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ต้องบอกก่อนนะครับ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ทางวง Sweat sixteen ได้สร้างความสุขความทุกอย่างให้กับแฟนๆนะครับ และทำให้สร้างทางเลือกใหม่ให้กับวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ ในการประกาศยุติบทบาทนั้นนะครับ มีใจความหนึ่งครับที่พูดถึง member ทุกคนเนี่ยก็ปรึกษาหารือว่าการตัดสินใจในอนาคตของแต่ละคนครับ ซึ่งได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองตามที่ตัวเองถนัดนะครับ โดยที่แต่ละคนมีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางวงก็เลยตัดสินใจยุติบทบาทวงแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆส่วนตัวผมผมมองตั้งนานแล้วครับว่าทางวงเนี่ยไม่ค่อยได้เรียกว่าเห็นความคืบหน้าของทางด้านผลงานเพลงกิจกรรม หรือแม้กระทั่งสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในวง Sweat sixteen นะครับ ก็คือเดิมก็คือเป็น เอส สิบหก New Gen Project นะครับ ก็เลยทำให้วง Sweat sixteen นะครับ ไม่ได้มีความคืบหน้าเหมือนแต่ก่อนในช่วงโควิดจะมานะครับ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาที่ Sweat sixteen ได้มาอยู่ในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ ผมเองก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ ผมเองก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในวง Sweat sixteen มากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่สร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็ก็ขอให้ member และทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะครับ และทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ หรือจะอวยพรให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ในวง Sweat sixteen นะครับ ขอบคุณครับ